วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะ ก็ปกตินะครับผมนะเวลาแบบว่าเปลี่ยนสายนะครับผมนะถ้าไม่มีอุปกรณ์นะครับผมนะเราก็ต้องใช้คอยใช้มือหมุนอย่างนี้นะครับผมนะ เวลาใส่สายเปลี่ยนสายเราต้องใช้มือหมุนทีละตัวทีละตัวแบบนี้นะครับ ซึ่งเสียเวลานะครับผมนะครับเปลืองเวลาเปลืองแรงด้วยนะครับผมนะก็ อยากเปลี่ยนสายกีตาร์แบบว่ารวดเร็วนะครับ ไม่ต้องมาหมุนทีละแบบนี้นะครับ ผมนะก็นี่เลยนะครับผมนะทางร้านเรามีตัวนี้แนะนำนะครับ ผมนะเป็นที่หมุนลูกบิดไว้เปลี่ยนสายกีตาร์นะครับ ผมนะเปลี่ยนได้ทั้งกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าอูคูเลเล่นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ ผมนะ ก็เพียงแค่เราหมุนเอาไว้หมุนลูกบิดนะครับ ผมมาหย่อนสายให้มันตึงให้มันหย่อนนะครับ ผมนะง่ายๆนะครับ ผมนะก็จะมีร่องไว้ถอด ตัวหมุดตัวพินด้วยนะครับ ผมนะนี่เลยนะครับ ผมนะก็จะเป็นตัวสีดำแบบนี้เลยนะครับ ผมนะเป็นตัวเปลี่ยนสายนะครับ ผมนะไว้หมุนลูกบิดนะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ ผมก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ50 บาทนะครับ ผมนะช่วยนะครับประหยัดเวลาในการเปลี่ยนสายได้เยอะเลยนะครับ ผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถกด สั่งสินค้าได้ที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ผม